ผัดตับนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วผัดตับนี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ใส่หอมใหญ่ใส่อันพริกหยวกนะคะ ใส่หอมใหญ่หอมหยวก หัวหอมใหญ่แล้วก็พริกหยวกแบบนี้นะคะ แล้วก็อันเพิ่มแครอทเข้าไปนิดหนึ่ง แล้วก็เอาใส่อันต้นขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นฉ่ายบ้านเฮามันก็คันมันมีต้นมันมีใบมีหยังเฮาก็ใส่เทิงหั้น แต่ว่าอยู่สวีเดนมันบ่มีอันใบหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยหั่นเอาแต่ก้านมันใส่จ้ะ ใส่ก้านมันใส่เฮาหั่นน้อยๆเอาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีอันบวชมัน บวชมันด้วยนะคะ นี่ไง บวชมัน มันเทศนะจ๊ะ มันอันหัวแดงๆนะจ๊ะ อันมันเทศอยู่สวีเดนมันบ่แข็งคือบ้านเฮาแหมจ้ะ มันนิ่มๆเนาะ ตรงนั้นยายาก็เสื่อมไว้จักหน่อย กะทิเทลงใส่ ก็สิกินบ่ใส่น้ำหลายแหมจ้ะ มันใส่น้ำหลายมันเหลือเนาะ น้ำมันเปลืองน้ำตาลพร้อม เลยหยอดกะทิลงไป เสื่อมก่อนแล้วก็หยอดกะทิลงไปจ้ะ มันนะคะ มัน เสื่อมมัน อันนี้ก็ผัดตับไก่จ้ะ ผัดตับไก่ กิน เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เอามากินกันเนาะ จักหน่อยหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใส่พริกลงไปจักหน่อย พริกกับพริกเผ็ดเนาะจ้ะ พริกเผ็ดลงไปจักหน่อยเพื่อว่าให้มันเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ไปเลยไปกินกัน สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ะ มาทำผัดตับไก่เนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกค้างน้ำมันไว้แล้ว มันฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนแล้ว แล้วก็บักพริกลง บักพริกสดกับกระเทียมแล้วจ้ะ เพราะว่าอยากให้มันมีเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะ ผัดตับไก่ใส่อัน ผัดพริกตับไก่แหมจ้ะ หัวหอมใหญ่ บักพริกหยวกจ้ะ บักพริกหยวก แล้วก็อันหัวหอมใหญ่ มันสะท้อนบ่จ้ะทุกคน มันสะท้อนบ่ ก็อันนี้แครอทพลอยมันมีสีสันแน่เนาะจ้ะเนาะ สีสันแน่ แล้วก็อันต้นขึ้นฉ่ายเห็นไหมจ้ะ ขึ้นฉ่ายเพราะว่าอยู่สวีเดนมันต้นขึ้นฉ่ายมันต้นใหญ่ก็เลยมันบ่มีใบคือบ้านเฮาแหมจ้ะ มันบ่มีใบคือบ้านเฮาก็เลยหั่นแต่ต้นมันใส่ หั่นเฮ็ดน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ คั่วพริกนี่ให้มันอัน หอมๆ จักหน่อย กับกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตับไก่เฮาหั่นไว้แล้ว มีแต่ตับไก่ใส่ลงไป แล้วก็อันนี้มาเบิ่งอันนี้นำจ้ะนะ อันน่ะบวชมันจ้ะ บวชมัน เห็นบ่จ้ะ บวชมันอันหัวแดงๆ หั่นแหมจ้ะ มันเทศบ่ คือมันแก้ว บ่ใส่น้ำหลายจ้ะ เนาะ เฮ็ดไว้ ผัดตับไก่เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ผงปรุงรสเนาะจ้ะเนาะ ผัดพริกตับไก่ เพราะว่าใส่อันขื้นฉ่ายลงไปนำแน่ เพื่อว่าดับกลิ่นคาวกลิ่นหยังมันเนาะจ้ะเนาะ เฮาใส่อันขิงก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ผัดขิงก็ได้ ผัดตับไก่นี่ก็แซ่บคือกัน แต่ยายาบ่มีขิง อันนี้ซอสแม็กกี้ เฮ็ดกินเองจ้ะ บ่ได้ให้พ่อบ้านบ่กินนำเด้แบบนี้ ตับไก่นี่พ่อบ้านบ่กินจ้ะ ลูกสาวก็บ่กิน กินแต่แม่กับอันลูกชายคนไทยนี่ล่ะ มาอยู่นำกัน มา ลูกชายมาเที่ยวนำจ้ะ ก็เลยเฮ็ดนี่ ผัดตับไก่ ผัดตับไก่จ้า คือผัดตับไก่ให้มันอันเสร็จ ให้มันอันสุกก่อนเนาะจ้ะ จั่งเอาผักพวกนี้ใส่จ้ะนี่ จั่งเอาผักพวกนี้ลงใส่ทีหลัง ลงใส่ทีหลังจ้ะ เพราะว่าบ่อยากใส่ผักลงไปพร้อมกัน ผัดให้มันสุกก่อน ก็มีผงปรุงรส แล้วก็มีน้ำตาล มีแม็กกี้ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาแหน่ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาก็ใส่น้ำปลานำแหน่เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ทุกคน มาเบิ่งจักหน่อยก็มาเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งไปนำเด้อเด้อ น่ากินบ่จ้ะ บวชมัน บวชมันจ้ะ บวชมัน มันเทศสวีเดนมันละเป็นอันนิ่มๆ มันบ่คืออันมันบ้านเฮา